อ่ะไปต่อกันที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนำทุกภาคส่วนครับร่วมสดุดีผู้กล้า เนื่องในวันไทยอาสาป้องกันชาติครับ นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานในงานวันไทยอาสาป้องกันชาติ หรือว่าทสปช ประจำปีงบประมาณ 2568 จังหวัดหนองบัวลำพูครับอยู่ที่ลานอนุสาวรีย์ไทยอาสาป้องกันชาติตำบลกุดอินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ เพื่อรำลึกและก็สดุดีวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพชน ที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อป้องกันประเทศแล้วก็เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงพลังความรักความสามัคคีของสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติ ในจังหวัดหนองบัวลำพูให้เป็นไปอย่างกว้างขวางครับ โดยมีข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ ประชาชนไทยอาสาป้องกันชาติ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบนี่แหละครับ แล้วก็ประชาชนชาวอำเภอนากลางเข้าร่วมงานครับ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูได้กล่าวคำสดุดีผู้เสียสละ เนื่องในวันไทยอาสาป้องกันชาติ พร้อมกับนำผู้ร่วมงานยืนสงบนิ่ง เพื่อแสดงการไว้อาลัยและก็รำลึกถึงวีรกรรมของพี่น้องประชาชนไทยอาสาป้องกันชาติ ที่เสียสละเลือดเนื้อและก็ชีวิตในการปกป้องเอกราชอธิปไตยของแผ่นดินนำครับ
ค่ะ สืบเนื่องมาจากตั้งแต่พุ่นละค่ะ วันที่ 4 มีนาคม 2369 นะคะ ท่านท้าวสุรานารีวีรสตรีของไทยเนี่ยค่ะ เพิ่นได้ร่วมพลังพี่น้องประชาชน คุณผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ครับ
ในรวมไปถึงคุณผู้ชายพร้อม ในนครราชสีมา มาจับอาวุธต่อสู้ขับไล่อริราชศัตรูอย่างเข้มแข็งค่ะ ถึงแม้ว่าสิเป็นเพียงพลเมืองเท่านั้น เป็นประชาชนเท่านั้น มีอาวุธยุทโธปกรณ์น้อยนิดเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าด้วยหัวใจที่แกร่งกล้า แล้วกะอุดมการณ์อันแน่วแน่ที่สิรักษาเอกราชเอาไว้ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นสามารถขับไล่ข้าศึกนี่แตกพ่ายไปเลยว่าสันเถาะ จากเหตุการณ์นั่นค่ะการนับเป็นวีรกรรมที่เสียสละอย่างแท้จริงของพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ร่วมพลังกันลุกขึ้นมาต่อสู้กับศัตรูจนได้รับชัยชนะค่ะ ทางราชการเพิ่นก็เลยได้ประกาศให้นี่ล่ะค่ะ วันที่ 4 มีนาคมของทุกปี เป็นวันไทยอาสาป้องกันชาติค่ะ